วันทูที่
สวัสดีครับ ผมแจ็ค ซ็อกการีครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เที่ยวกับแจ็ค ซ็อกการีครับ
ต่อไปช่องช่องอ่าแจ็คช็อกโกแลตจะมี content อะไรใหม่ๆให้ผู้ชมได้ฟังได้ดูครับ
ก็เหมือนพาเที่ยวน้ำตก พาเที่ยว อ่า เขต
อ่า
ป่าไม้แถวภาคอีสานตอนเหนือครับ
อืม
อย่างเช่น
จะมี content กวนตีนกวนตีนเหมือนแจ็คแปปโฮไหมครับท่านแจ็คช็อกโกแลต
ก็แล้วแต่ช่องนะครับ
แน่นอนครับ
แล้วแต่ช่อง
<laughs>
อ่า ช่องติงติงน้องไออุ่นนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดเข้ามานะครับ จัดหนักเลยครับ
เอ่อจะเน้นเที่ยวแล้วก็การกินแล้วก็
อ่า ใช่
แบบออกแนวกวนๆหน่อยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ
อืม
อาจสิพาไปขี่รถอีโก้งเที่ยว อ่าอุทยานภูม่าน
อืม
อิหยังประมาณ
อืม
ไปดงตะคาน ที่
อ๋อ
เหนือสุดของภาคอีสานคือ
เดี๋ยวอัน
ตาดฟ้าดงตะคานครับ เดี๋ยวพาไปครับ
โอเค
แบบสัมผัส
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอธิบายอ่าของการตั้งชื่อช่องแจ็คช็อกโกแลตให้ฟังหน่อยครับฉายาที่ที่ไปที่มา
ฉายา
คร่าว
แจ็คนี่ก็คือชื่อ ชื่อเล่นนะครับ ช็อกโกแลตนี่
ๆอ๋อไม่ใช่เรียนแบบมาจากแจ็คแปปโฮใช่ไหมครับแจ็คนี่ก็คือชื่อของคุณจริงๆอ๋อโอเคครับ
บ่ครับ บ่ครับ ช็อกโกแลตนี่ก็อาจจะตรงตรงตัวหรือว่าจะ
มันอันเดียวกันบ่กับช็อกโกแลตอ่ะ
บ่ครับ
เอาเดี๋ยว
กะหรี่ครับ
กะหรี่ซ้ายครับ
อ๋อ <laughs> ช็อกโกแลตคือกะหรี่
เออ ใช่ครับ
มันเป็น มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ของเกาหลีครับ
อ่า
เคยไปอยู่
อ๋อ
แถวสี่แยก
แต่ถ้าเราพูดว่ากะหรี่นี่มันจะอันนั้นเกินไป
ช็อกโกแลตมาจั่งซี้
ใช่ ๆช็อกกะหรี่
ก็เลยก็เลยว่าเป็นช็อกโกแลตแทนอ๋อ
ใช่ครับ มันมัน มันก็เป็นช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกกะหรี่มัน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขนมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ช็อก
มันเป็นภาษาเกาหลีด้วย
ช็อกช็อกกะหรี่นี่คือภาษารากศัพท์ของคำว่ากะหรี่นะครับ
อ๋
อา
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ออืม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 
บ่ให้เปิดเบิ่งบ่
<laughs>
ฮะ เจ้าเปิดเบิ่งบ่ Google น่ะ
อย่าไป อย่าไป อย่าไปพูดขนาดนั้นครับ
<laughs>
มัน มันออกอากาศไม่ได้นะครับ
นี่แหละครับฝากติดตามช่องของพี่เขาด้วยนะครับก็ใต้คอมเมนต์อ่าของผมนะครับก็จะเป็นช่องพี่แจ็คช็อกโกแลตนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับอ่าสามหมื่นห้าพันคนนะครับ
สามหมื่นห้าพันคน สามหมื่นหกพันแล้วครับ ตอนนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าจะมาแข่งกับช่องแจ็คแปปโฮครับคอนเทนต์น่าจะเด็ดกว่าช่องแจ็คแปปโฮแน่เลยครับถ้า
โอ้
ใคร ใคร
ถ้าช่องแจ็คแปปโฮดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับอยากมาทำคอนเทนต์ด้วยก็ต้องติดต่ออ่าผู้จัดการส่วนตัวผมนะครับเป็นผู้จัดการส่วนตัวถ้าแจ็คแปปโฮอยากจะมาทำคอนเทนต์กับพี่แจ็คช็อกโกแลตภูผาม่านนะครับ
มาแถวแถวภูมินะครับ เมื่อวานเมื่อวันก่อน
เออ ที่ว่าอ่า
ใครนะมา
ไอ้แจ็คอะไรนะแจ็คแปปโฮกวนกวนทีนดีๆอ่ะไม่สู้แจ็คอ่าช็อกโกแลตแน่นอนครับเจอกันได้ครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ แจ็ค ซ็อกการีครับ
ได้แล้วล่ะคอนเทนต์แรก
สักวันต้องมีอ่าแจ็คช็อกโกแลตปะทะแจ็คแปปโฮนะครับ
บ่มีหรอกครับบ่กล้าครับ
โอเค นะสู้ว่าเจ้าสู่เล่าวะ
บ่แม่นนักเลงอันนั้น เอ้า
บักแจ็คแปปโฮไหม
ย้านติ
สวัสดีครับผมแจ็คช็อกโกแลต แล้วเดี๋ยวอันเจ้าเคยเบิ่งอัน
ติดตามครับติดตามครับ
อ่าบักบอบักแจ็คแปปโฮมันนี่ท่าทางมาท่าทางเจ้าต้องมีท่าทางของเจ้าว่ามันดิมันมันเฮ็ดอะไรบักแจ็คแปปโฮสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮอ่ามันต้องเฮ็ดเจ้าต้องเงียน
บ่แม่นครับ
คอนเทนต์ท่าทางของเจ้าพร้อม
อายุ อายุมันหลายแล้วอายุมันหลายแล้ว
ที่เป็นเอกลักษณ์ มันบ่เกี่ยวกันโอ้ยอายุสามสิบต้นๆนั่นไหม
คอนเทนต์บ่ได้หรอก เดี๋ยวฝากไปดูที่ในช่องก็แล้วกันครับ
เออต้องติดตามนะครับดูว่าอ่าท่าทางของเขาอ่าจะโดดเด่นกว่าแจ็คแปปโฮหรือเปล่านะครับต้องติดตามดูนะครับฝากช่องพี่แจ็คช็อกโกแลตด้วยนะครับ